โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมปูนสายสายแจกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาทำคลิปอีกครั้งนะครับ หลังจากที่หายไปหนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งเดือนนะครับ ขอโทษที่หายไปนานนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างกับผมมีหลายๆอย่างที่ต้องทำนะครับ ใครที่ยังติดตามผมอยู่ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ยังไม่ลืมกัน แล้วมาดูนะครับว่าใครจะเม้นแรกในคลิปนี้ ผมจะให้เพชรหนึ่งพันนะครับ ใน Toilet Tower Defense ตอนนี้ผมอยู่กับเกมใหม่นะครับ เกมเดี๋ยวนี้เขาก็น่ากำลังจะฮิตอยู่นะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Stardew Valley นะครับ <coughs> นี่ครับชื่อเกม ทำไม่เลย ผมจะวันนี้ผมมาถ่ายคลิปรีวิวบ้านใน Stardew Valley นะครับ ไปกันเลยครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับเสื้อผม อันแรกเลยครับ นี่ครับ ไป หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายนานผมแบบ เดี๋ยวผมจะกลับมาถ่ายบ่อยๆลงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายกับเพื่อนนะครับ นี่ครับบ้านผม นี่คือบ้านหลังแรกนะครับที่เราเกิดมา ถ้าเราสร้างซื้อใหม่มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ทุกคนเลยจะเป็นบ้านแบบนี้เล็กๆ นี่นะครับ นี่คือบ้านของผม กดมานะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นบลูเบอร์รี่นะครับบลูเบอร์รี่ อันนี้ก็เป็นเมลอนนะครับนี่ครับตรงนี้ผมเหยียบอยู่นี่ อันนี้คือที่ให้น้ำอัตโนมัตินะ ขออภัยในเสียงรถด้วยนะครับ นี่ก็คือกล่องจดหมายนะครับ ถ้าจดหมายอะไรมาเราจะได้ตรงนี้นะครับ นี่คือที่ที่เราอยากขายของนะครับ สมมติถ้าเราอยากขายของอะไรใช่ไหมครับ ให้เราเลื่อนมาแบบนี้ สมมติว่าผมอยากขายอันนี้ นี่ครับ ผมอยากขายอันนี้ มันมันไม่ได้ตังค์หรอกครับอันนี้ มันศูนย์บาท แล้วเราก็จะรอ เรารอวันนี้ใช่ไหมครับ ตื่นมาพรุ่งนี้ มันก็จะขายให้เราครับ ตื่นมาเลย อันนี้คือกล่องเก็บของสะสมผมนะครับ ถ้าเราสมมตินะครับ นี่คือวิธีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่อยากเลื่อนเก็บของแบบนี้ สมมตินะครับ มีของอย่างเดียวกันไหม สมมติมีอันนี้นะครับ อย่างเดียวกัน ต้องเก็บนี้ครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ ลูกศรแดงๆ กดไปเลย มันจะเก็บของให้เราเองอัตโนมัติเลยครับ ส่วนกล่องเขาของผมก็คือเก็บของที่ใส่กับอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลย กดดูซิมีไหม ไม่มีครับ กล่องกลางไม่แน่นอนครับ นี่ครับ นี่คือกล่องที่ผมไปขุดจากเหมืองมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ในนี้ ก็คือพวกหิน พวกเหล็ก พวกอะไรนะ ให้เรากดตรงนี้ครับที่ผมบอกไปแล้วเลย ไป เห็นไหมครับ ถ้าเราจะอยากจัดของสวยๆนะครับ ให้เรากดตรงนี้ ไป ส่วนถ้าเราอยากทิ้งของอะไรนะครับ ให้เรากดลากมาตรงนี้นะครับลากทิ้งไปเลย นี่ครับคือเลเวลของผมต่างๆเลเวลฟาร์มของผมอยู่ที่เก้านะครับ เลเวล ขุดของผมอยู่ที่สาม เลเวลต้นไม้ตัดต้นไม้นะครับ อยู่ที่สี่ ตกปลาของผมอยู่ที่หก ดาบของผมอยู่ที่สองนะครับ นี่ครับก็จะเป็นผักผักที่เราต่างๆนี่นะครับ นี่ก็คือเหมืองนะครับ ตรงนี้เลย ประมาณตรงนี้นะนี่ครับ ตรงนี้เลย เหมืองนะครับ ที่ผมไปขุด ตรงนี้ก็คือฟาร์มผม ตรงนี้ก็คือ ร้านค้าที่เราไปซื้อผักครับ นี่ฟาร์มผม มีไก่ด้วยนะครับ ไก่กับเป็ดน้อย เป็ดเล็กครับ นี่ครับ เป็ด นี่ไก่ ไก่ใหญ่มากครับ อุ้ยไข่ไก่ฮะ เก็บเลย สำหรับใครอยากปรับปรุงแบบนี้นะครับ ลากได้ กดตีได้อะไรครับนี่ครับ ปรับตามผมเลยนะครับ แป๊บนึง นี่ครับ ปรับตามผมเลย ให้ทุกคนดูเองนะครับ ไป ถ้าไม่ทันดูคลิปดูก็ได้ครับ โอเคครับ เกมนี้ผมไม่ได้โหลดผ่าน Google นะครับ ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ฟาร์มผม กว้างอยู่ครับ ส่วนตรงนี้เคยมีคนถามว่าวางทำไมครับ ผมวางไว้เผื่อผมได้ปลูกผักในอนาคตครับ ปลูกผักผลไม้ครับ นี่ยังไม่ปลูกครับ เพราะว่า ปลูกพวกนี้กันครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะผมขุดยากนะครับ ยากขึ้นอีกแล้ว สำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเซิร์ฟใหม่นะครับ พิมพ์มาเลย เล่นเซิร์ฟใหม่หรือว่าเล่นเซิร์ฟนี้ ให้หาอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาลงคลิปบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า